รู้ไหมคะว่าเจ้าวาซาบิเนี่ยไม่ใช่แค่แซ่บอย่างเดียวนะคะ แต่เขายังช่วยลดอาการฟันผุได้ด้วยค่ะ เพราะว่าสารตัวหนึ่งนะคะที่ชื่อว่าไอโซไทโอไซยาเนตเนี่ยนะคะที่เป็นสารนะคะที่อยู่ในเจ้าวาซาบิเนี่ยแหละค่ะ ช่วยลดอาการหรือว่าป้องกันฟันผุได้นั่นเองค่ะ เพราะว่าฟันผุเนี่ยนะคะมันเกิดจากเชื้อตัวหนึ่งนะคะที่เรียกว่า Streptococcus mutans นะคะ ซึ่งสารตัวนี้ล่ะค่ะที่ทำให้พวกเราเนี่ยฟันผุกันนะคะ และสำหรับใครนะคะที่อยากที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ยาสีฟันที่มาจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงเจ้าฟลูออไรด์หรือว่าหลีกเลี่ยง เอส แอล เอส นะคะสำหรับใครที่อยากจะใช้แล้วสบายอกสบายใจนะคะ Hub Toothpaste นี่แหละค่ะ เป็นตัวช่วยดีๆ ให้ปากของคุณสะอาดที่สำคัญนะคะ ไร้สารตกค้างจากเคมีทั้งหมดเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นยาสีฟันออร์แกนิก เป็นยาสีฟันทางเลือกสำหรับลูกค้าที่รักสุขภาพค่ะ โปรโมชั่นดีๆนะคะ ซื้อ สาม แถม หนึ่ง นะคะ เรียกได้ว่าถูกใจลูกค้าเก่า ถูกใจคนที่อยากจะสต็อกเก็บเอาไว้ใช้นานๆ เพราะบอกเลยว่าเวลาสินค้าหมดทีเนี่ยกว่าจะสั่งผลิตเสร็จเนี่ยใช้เวลาถึง หนึ่ง เดือนเต็มๆเลยนะคะ ซื้อสต็อกเอาไว้เลยค่ะ เพราะเก็บใช้ได้นานถึง สอง ปี โปรโมชั่นดีๆนะคะ ซื้อ สาม แถม หนึ่ง นะคะ